สวัสดีค่ะ เรายังอยู่ที่สุกี้ตี๋น้อยนะคะ สาขาลำลูกกาคลองสองนะคะ ลูกเพจ นี่จะบอกว่ากลิ่นน้ำซุปยั่วไม่ไหวนะคะ ล่าสุดนี่ไปต่อคิวมาแล้วนะคะ แล้วก็ใกล้ถึงคิวแล้ว เมื่อกี้เขาเรียกจนถึงคิวอ๋อห้าหกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถึงคิวเราไปกินกันแล้วค่ะทุกคน ก็เหลืออีกเหลือเวลาอีกน่าจะประมาณสามชั่วโมงครึ่งนะคะ สามชั่วโมงครึ่งนะคะทุกคน ใครที่
คุณลูกค้าหมายเลข สี่ ศูนย์ สี่ แปด เชิญค่ะ คุณลูกค้าหมายเลข สี่ ศูนย์ สี่ แปด เชิญค่ะ
ตอนนี้ยังพอมีเวลานะคะ ก็ชวนทุกคนนะคะออกมาร่วมกันนะคะสุกี้ตี๋น้อยนะคะ ได้ทุกสาขาเลยนะคะ วันนี้นะคะ เนื่องในวันคนพิการแห่งชาตินะคะ ก็เดี๋ยวจะนำเงินนะคะของวันนี้เนี่ยไปสมทบทุนนะคะ มอบให้กับทางมูลนิธินะคะ แล้วก็สถานสงเคราะห์คนพิการนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ สิบห้า สาขานะคะ ด้านหน้าของเราตรงนี้เลยนะคะ ก็
ขอเชิญหมายเลข
ช่วงเวลาหกชั่วโมงนะคะ
บี ศูนย์ ห้า เจ็ด บี ศูนย์ ห้า เจ็ด
ถึงคิวเราแล้วนะคะ ก็ช่วงเวลา หก ชั่วโมงนะคะ ก็คือทางสุกี้ตี๋น้อยนะคะ สิบห้า สาขานะคะ จะนำเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ สมทบทุนสร้างโรงเรียนนะคะ ให้กับเด็กๆพิการทั้ง เก้า ประเภทนะคะ ที่หน่วยบริการหัวหินจังหวัดประจวบนะคะ แล้วก็นี่ยังมีคิวที่นั่งรออยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็
คุณลูกค้าหมายเลข
ข้างใน
บี ศูนย์ ห้า เจ็ด เชิญค่ะ คุณลูกค้าหมายเลข บี
อ่ะ
ห้า เจ็ด เชิญ
มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอเค ค่ะสองท่านค่ะ ไปค่ะ ถึงคิวเราทานแล้วนะคะ โต๊ะโต๊ะไหนคะเนี่ย ด้านในเลยใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ เดี๋ยวขอหยิบสัมภาระนิดนึงนะคะ เป็นคิวของอีจันเองนะคะ หอมกลิ่นน้ำซุปไม่ไหวนะคะ ไปทั้งหมดในร้านนะคะ หกสิบเจ็ด โต๊ะด้วยกันนะคะ เต็มนะคะ นั่งนั่งตรงไหน ตรง นั่งนั่งได้เลยไหมคะ นั่งได้เลยไหมคะ คิวได้คิวแล้วนั่งได้เลยไหมคะ
โต๊ะไหนคะ
เอ่อ คิวศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดอะค่ะ โต๊ะไหนเอ่ย
ต้องมีต้องผ่านบิลก่อนนะคะรอให้แคชเชียร์เรียกก่อนนะคะ
อ๋อ เรียกเรียกนั่งโต๊ะไหนคะ
อ่าได้ได้เลขโต๊ะยัง
ยังค่ะยังเลย อ่าต้องต้องต้องได้เรียกโต๊ะด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ <laughs> เข้ามาแบบหิวไม่ไหวนะคะ นี่เดี๋ยวพาทุกคนดูบรรยากาศด้านในก่อนละกันนะคะ ทั้งหมดเนี่ยหกสิบเจ็ดโต๊ะนะคะ ภายในร้านเต็มทุกโต๊ะเลยนะคะ แล้วก็มีคิวที่รอด้านนอกอีกเพียบเลยนะคะ เหลือเวลาอีกประมาณ สามชั่วโมงครึ่งนะคะ ทุกคนเรามาร่วมอิ่มท้องแล้วก็อิ่มบุญไปด้วยกันนะคะ หกชั่วโมงนะคะ จุกๆเลยนะ ทุกบาททุกสตางค์นะคะ สิบห้า สาขาของสุกี้ตี๋น้อยนะคะ จะร่วมสมทบทุนนะคะ ในการสร้างโรงเรียนให้กับเด็กๆพิเศษนะคะ ที่หน่วยบริการหัวหินนะคะนี่ โต๊ะตรงนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปค่ะทุกคน ขอบคุณครับ อ่ะ ตอนนี้นะคะเรานั่งกันอยู่ที่โต๊ะหมายเลขสามสิบหกนะคะ วันนี้มีใครอิ่มท้องแล้วก็อิ่มบุญกันไปแล้วบ้างหรือยังคะ นี่ค่ะตากล้องของเรานะคะ เรามากันตั้งแต่ตอนเที่ยงนะคะ ทุกคนกินน้ำซุปคือยั่วไม่ไหวแล้วก็ต่อคิวนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ในที่สุดเราก็ได้โต๊ะแล้วนะคะ โอ้น้ำซุปหอมมาก แล้วก็ อึ๊บ นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรากินไปพร้อมกันนะคะ กินยั่วลูกเพจนะคะ เผื่อว่าใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวนะคะกำลังหิวๆเลยนะคะ ก็ อย่าลืมนะคะที่สุกี้ตี๋น้อยนะคะ วันนี้นะคะ อีกสามชั่วโมงครึ่งค่ะทุกคนมาช่วยกันนะคะ ไปได้ทุกสาขาเลยนะคะ ทุกสาขาเลยนะคะ แต่ว่ามี สิบห้า สาขานะคะ ที่ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเป็นของเอ่อเป็นของเงินที่เราจะนำไปสมทบทุนนะคะ ให้กับโรงเรียนนะคะเอ่อขออภัยค่ะ สร้างโรงเรียนให้กับเด็กๆพิการนะคะ เด็กหรือว่าน้องๆพิเศษนะคะ ทั้งเก้าประเภทที่หน่วยบริการหัวหินนะคะ จังหวัดประจวบนะคะ นี่ทุกคน กินอะไรกันดีเอ่ย เดี๋ยว ปากกานะคะ ติ๊กไป ขออนุญาตวาง ขากล้องแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ อ่ะ แวบจากหน้าของกินมามาดูหน้าหนูก่อนละกันนะคะ นี่นะคะ หน้าตาคนหิวก็จะประมาณนี้นะคะ เรามาสั่งกันนี่ค่ะ กินอะไรดีเอ่ย อ่าให้ให้ดูฝั่งนี้ด้วยนะคะหกสิบเจ็ดโต๊ะนะคะ ที่สาขานี้นะคะ จะบอกว่าข้างในเนี่ยคือคนแน่นร้านมากนะคะ แล้วก็แบบด้านนอกนี่คือรอกันเพียบเลยนะ ยิ่งช่วงพีคๆเนี่ยค่ะ ก็คือช่วงเวลาแบบประมาณตอนช่วงเที่ยงถึงบ่ายอะค่ะ คนเยอะมากตอนนั้นเราแบบ คิวแน่นเอียดนะคะ แต่เดี๋ยวเราขออนุญาตสั่งก่อน เมนูก็แบบนี่เลย นี่นะคะยั่วลูกเพจก่อนนะคะ นี่ อยากกินกุ้ง ติดกุ้งก่อนนะคะ เอากุ้ง แล้วก็เอา เอา เอาสามชั้น ผักเอาเห็ด เอาเห็ด สอง นี่นะคะ สั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มีใครกินอยู่ บ้างเอ่ย โอ้ ขอยั่วน้ำลายลูกเพจก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้เรายังพอมีเวลานะคะ สามชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็มากินกันนะคะ ทั้งหมด สิบห้า สาขาด้วยกันนะคะ ที่จะนำเงินทุกบาททุกสตางค์สมทบทุนสร้างโรงเรียนให้กับน้องๆพิเศษนะคะ ที่หน่วยบริการหัวหินนะคะ จังหวัดประจวบย้ำกันอีกครั้งนะคะ สิบห้า สาขาค่ะ แต่ว่าถ้าใครนะคะที่ไม่สะดวกนะคะ ไปที่ สิบห้า สาขานี้นะคะ ก็สามารถที่จะไปได้ทุกสาขาเลยนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้บ้านเราก็ได้นะคะ ที่เราสะดวกไปนะคะ เพราะว่าเอ่อเงินที่นั่นเนี่ยก็จะนำไปสมทบนะคะ ให้กับมูลนิธินะคะ แล้วก็สถานสงเคราะห์นะคะ คนพิการด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะไหว้สวยแป๊บนึงค่ะ นะคะ ทางสุกี้ตี๋น้อยมากๆเลยนะคะ ที่มีโครงการดีๆแบบนี้นะคะ น้ำใจถึงน้ำใจนะคะนี่ ค่ะแล้วเราก็แบบต้องยื่นให้เขาใช่ไหม แต่ตากล้องเรายังไม่ได้สั่งเลยนะ นี่ค่ะ โทษนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคทุกคน อ่ะ ก็สั่งไปแล้วนะคะ นี่ ตอนนี้ตากล้องเราก็ไปเดินถ่ายรูปนะคะ ลูกค้าที่อยู่ในร้านอยู่นะคะนี่ค่ะอ่ะใครที่ไปกินแล้วนะคะ ไปกินที่สาขาไหนนะคะ รสชาติเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ชอบกินอะไรมากที่สุดนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ มาคุยกันนะคะในไลฟ์ได้เลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะคะ เที่ยงนะคะ ตั้งแต่เที่ยงก็คือ สิบสองนาฬิกานะคะ ของวันนี้นะคะ จนถึง หกโมงเย็นของวันนี้เท่านั้นนะคะ หกชั่วโมงค่ะ หกชั่วโมงนะคะ เราจะนำเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ คือทางสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยเขาจะให้แบบหมดเลยหมดเลยนะคะ ทุกบาททุกสตางค์นะคะ ของลูกค้าทุกคนนะคะที่มาทานนะคะในช่วงเวลาหกโมงนั้นหกโมงเออในช่วงเวลาหกชั่วโมงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรายั่วลูกเพจก่อนนะคะ เราจะยังไม่ลงไลฟ์แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนนะคะ ดูบรรยากาศกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ทุกคนนะคะ อ่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ กับช่วงเวลาของการ กินนะคะ นี่โอ้โหควันแบบฉุยมากเลยนะคะ หอมค่ะกินน้ำซุปเขาหอมนะคะ หกสิบเจ็ดโต๊ะนะคะ ด้านในก็คือแบบว่าสาขาที่นี่นะคะ ใหญ่มากนะคะ กว้างมากเลยนะคะนี่ ก็ขออนุญาตลูกเพจนะคะ ช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ นี่ให้กับคนที่กำลังคิดอยู่นะคะ ว่าเออจะกินอะไรดีนะอะไรเงี้ยอะเลยเวลาช่วงเที่ยงไปแล้วนะคะ ก็ยังเหลือเวลามื้อเย็นอีกหนึ่งมื้อนะคะ เย็นนี้ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ ก็หิ้วท้องไปนะคะ ที่สุกี้ตี๋น้อยนะคะ ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ก็มาร่วมบุญกันกับที่สุกี้ตี๋น้อยได้นะคะมีอิ่มท้องด้วยนะคะ แล้วก็ได้บุญด้วยนะคะ คนเยอะมากนะคะ จริงจังมากคนเยอะมากนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ รอเมนูที่เราสั่งไปนะคะ มาก่อน อุ้ยน้องมีแบบนี้ด้วยอ่ะทุกคน เดี๋ยว เขามีทุกสาขาหรือเปล่าอ่ะ เพราะพนักงานก็เยอะมากๆเลยนะคะนี่เราก็ ขอแอบแอบกินก่อนนะคะ หวังว่าพี่จันจะไม่รู้นะคะ ทนกลิ่นน้ำซุปไม่ไหวจริงๆค่ะนี่นะคะ พนักงานคอยบริการนะคะ ก็จะมีอยู่ประจำทุกจุดเลยนะคะ ก็เยอะมากนะคะ ใครที่มาที่นี่นะคะ แล้วก็ช่วงที่เราแบบขึ้นไลฟ์ไปตอนแรกเมื่อช่วงเที่ยงเลยเนี่ยก็ได้คุยกับทางลูกค้าที่เขามารอรับประทานอยู่นะเขาก็บอกว่าอร่อยนะคะ แล้วก็พนักงานก็บริการดีนะคะ แล้วก็ใกล้บ้านเขาด้วยเขาก็เลยชอบมาที่นี่ประจำเลยนะคะ นี่ มีทั้งคนที่รู้แล้วก็ไม่รู้นะคะ ว่าวันนี้เนี่ยหกชั่วโมงนะคะ ของสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยจะนำเงินตรงนี้นะคะ มอบนะคะ สมทบทุนให้กับการสร้างโรงเรียนให้น้องๆพิเศษนะคะ ที่หน่วยบริการหัวหินนะคะ ก็มีทั้งคนที่ไม่รู้แล้วก็คนที่ตั้งใจที่จะมาเพราะว่ารู้ข่าวแล้วนั่นเองนะคะ ก็มีเยอะแยะเลยนะคะ เฮ้ยมีเจ้าเครื่องนี้ด้วยอ่ะ มันไปเองเลยอ่ะ นี่มันมีทุกสาขาหรือเปล่ามันน่ารักนะเนี่ย <laughs> อุ้ยนี่ไงบินของโต๊ะเรา ใช่ป่ะใช่เลยโต๊ะสามสิบหก เฮ้ยน้องมีแบบนี้ด้วยอ่ะมันมีทุกสาขาไหมอ่ะ เราก็ต้องยกใช่ไหม <laughs> อ๋อ อืม อ่า เสร็จแล้ว น้องจะกลับเองไหมอ่ะ น้องน้องจะกลับเองไหม อ๋อต้องกดปุ่มให้น้องไปด้วยเหรอ <laughs> แล้วเจอคนใหม่ด้วย โอ้ ไป อันนี้เป็นหมูสามชั้น อันนี้เป็นจุ้ง อันนี้น่าจะเป็นสันคอ เออ ไปตอนนี้ชีส นะคะ หนูวางกล้องเลยก็ได้แล้วเดี๋ยวเรากินกัน ไปเอาไงดี เราต้องปุ่มปุ่มเพิ่มมันอยู่ฝั่งโน้นเหรอ อ่าวางไงดี ชึบ อ่ะ อึ๊บ หอม ไม่ได้รีบนะ อ่า โอเค อันนี้เราก็ของหนู วางตรงไหนดี มาเอามาอยู่ตรงนี้กัน โอเค พี่ขอหน่อย ทุกคนหิวกันหรือยัง อ่ะ ร้อนแล้วร้อนแล้ว เราเอาหมูลงเลยไหม เอาเลย เอาลงเลย ไปครับ โอ้ย ไอ้เต้าสามชั้น ว้าว อ่า เอาน้องลงไปนะคะ โอ้พี่ขอโทษอ๋อโดนโดนกับโดนนี้ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเอาสามชั้นลงฝั่งนู้นด้วยนะคะ อืม อันเอาเห็ดเข็มทอง เพราะว่าเห็ดน่าจะต้องแบบว่า บีน้องก่อน ก็มีผักด้วย ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สองท่านค่ะวันนี้ ใช่ค่ะใช่เดี๋ยวมาอีก กินทานด้วยกันไหมคะ อ่ะเมื่อกี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่นะคะของฝ่ายการตลาดนะคะ ซึ่งดูแลสาขา สุกี้ตี๋น้อยนะคะ ที่ลำลูกกาคลองสองนะคะ ก็แวะมาทักทายกับอีจันนะคะ นี่ อืม แบบ อันนี้ไหม เอ้ยทุกคนต้องหิวแล้วแหละนะคะอ่ะใครที่ยังไม่ ไม่รู้จะไปทานอะไรที่ไหนนะคะ มาที่นี่เลยนะคะ ทุกคนสุกี้ตี๋น้อยนะคะ ไปเลย อืม เอาละ ได้ไหม ไปทุกคนคะกินเลยนะคะ อ่ะ คิดว่าน่าจะยั่วลูกเพจได้แล้วประมาณหนึ่ง ขอทานยั่วด้วยนะคะ ของ อร่อย อืม น้ำจิ้มเขารสชาติดีมากทุกคน ไม่ได้อวยนะ อร่อยจริง หนูจะกินน้ำไหนน้ำดำเหรอ เอาน้ำดำปะ ถ้าเอาน้ำดำเดี๋ยวหมุนหมุนน้ำน้ำมันนั้นมาให้พี่ก็ได้ คนคือตอนนี้แบบว่านี่น้องเดือดปุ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 ดแล้วนะ ไม่ได้ยั่วนะคะ แต่ว่าอยากให้มา อีกสามชั่วโมงครึ่งนะคะทุกคนอย่าปล่อยให้เวลาที่ท้องหิวๆของเราเนี่ย มันแบบว่าผ่านไปแบบว่าโดยที่เราแบบไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ มาทำบุญกันค่ะ อร่อย อาจจะมีการซีซานนิดนึงนะคะ เพราะว่าปกติแล้ว ไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยทานเผ็ด แต่ว่ารสรสรสชาติเขาดี ควันนะทุกคนเห็นควันไหมเห็นควันไหม อีกนิดนึงก็คือจะไม่ได้กินแล้วค่ะ จะจุบน้องละ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ ก็มายั่วแบบเบาๆนะคะ นี่ น้องกำลังเดือดเลย อ่ะตอนนี้นะคะก็อีกประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ อีกประมาณ สิบห้า นาทีจะสี่โมงเย็นนะคะ เวลาก็จะเหลืออยู่ประมาณ สองชั่วโมงยี่สิบ เออสองชั่วโมงยี่สิบอ่ะประมาณโดยประมาณนะคะ ก็มา กินสุกี้ตี๋น้อยกันนะคะ นี่น้ำซุปเขาก็อร่อยหอม แล้วก็น้ำจิ้มเขาเนี่ยอย่างแซ่บเลยนะคะ ทุกคนไปค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ทางอีจันนะคะ ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะไลฟ์สองไม่ไหวแล้วหอมเกิน